สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องใบเตยพารวยมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆ ยี่สิบห้า รายการนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะ ส่งฟรีไม่มีปลายทางนะคะ พี่ๆมีแต่แบบโอนนะ ก่อนที่จะเริ่มชมหนูฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะพี่ๆ แล้วก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ อันนี้รายการที่หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อแดง สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ถูกใจก็แอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านบนนะคะพี่ๆ หนูเขียนไว้ด้านบนแล้ว อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ปิดได้เลยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สอง พระร่วงลังปืน สวยๆเลยนะคะพี่ๆ อันนี้มันเป็น องค์ใหญ่ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆ ถูกใจโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะคะ ปิดได้เลยนะ รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สาม รูปถ่ายหลวงพ่อเขียน สวยๆเลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สาม เอ้ย รายการที่สี่ ขออภัยด้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อสาย สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ถูกใจปิดได้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะ ต่อไปรายการที่ห้า พระรูปหล่อ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหนูขออภัยด้วยนะคะ หนูไม่ค่อยทราบพระนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ ถูกใจก็สะกิดหาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่หก พระเนื้อดิน อันนี้ก็ไม่ทราบที่เช่นเหมือนกันนะคะพี่ สวยๆเลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด เหรียญหลวงพ่ออะไร เหรียญหลวงพ่อหลิงเหรอ เหรียญหลวงพ่อหลิง สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปด นางกวักไม่ทราบที่นะคะ ถูกใจก็ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่เก้า เหรียญหลวงพ่อเบื้อง สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ถูกใจสกิดหาน้องเตยได้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะคะ ไม่มีปลายทางมีแต่แบบโอน ต่อไปรายการที่สิบ เหรียญรอเก้า โคตรสวยเลยค่ะพี่ๆอันนี้ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พื้นที่ไกลหนูขอคิดเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ๆค่าส่งนะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อลุ่ง สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง ขุนแผน อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ มันเป็นขุนแผนอะไรนี่ หนูไม่ทราบนะ พี่ๆดูเอากันเองเลยนะคะ ถูกใจก็ทักหาน้องเตยได้เลยนะ ขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสาม เหรียญหลวงพ่อพงษ์ อันนี้อะไรเนี่ย ขนแมว อันนี้เหรียญหลวงพ่อพงษ์นะคะ เหรียญหลวงพ่อพร หนูพูดผิด หนูขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อพรนะ ไม่ใช่เหรียญหลวงพ่อพงษ์ ถูกใจปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อแก้ว สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ถูกใจปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้า พระหยดน้ำ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ พี่ๆถูกใจปิดได้เลยนะคะพี่ๆ สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหก อันนี้เป็นพระสมเด็จ สวยๆเลยนะคะ ดูเอากันชัดๆเลยนะ ปิดได้เลยนะคะ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อเดิม ทำไมแมวมันติดผ้ามา รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม สวยๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า ปิดได้เลยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปด เหรียญหลวงพ่อเขียน สวยๆเลยนะ เลื่อมสวยๆเลย เลี่ยมให้พร้อมเลยนะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จัดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเป็นพระอุปคุตนางกวักนะคะ สวยๆเลยนะ ปิดได้เลยนะคะพี่ๆ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบ เหรียญหลวงพ่อมุม เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ถูกใจปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้พระอุปคุตนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะ ส่งฟรีนะคะ ไม่มีปลายทางนะ มีแต่แบบโอน ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง หลวงพ่อโสธร สวยๆเลยนะคะ มีขิงข้างใน ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม พระปิดตา อันนี้เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะพี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ เข็มกัดหลวงพ่อช้าง นี่นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบห้า เหรียญหลวงพ่ออะไร เหรียญหลวงพ่อ แป๊บนึงนะพี่พี่ หลวงพ่ออะไรเนี่ย พี่ๆดูเอากันเองเลยนะหนูไม่ทราบหนูขออภัยด้วยนะคะ ถูกใจปิดได้เลยนะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ วันนี้มีแค่ยี่สิบห้ารายการนะคะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆส่งฟรีไม่มีปลายทางนะคะมีแต่แบบโอนนะ สนใจติดต่อ ได้ด้านบนเลยนะคะพี่ๆช่องการติดต่อ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ